สวัสดีท่านผู้ชมครับ โอ้ดิฮะวันนี้มาพบกับตลาด รถไฟครับไปชมกัน นี่ตลาดรถไฟนะอยู่ตรงปั๊มเก่าปตทนะอยู่ตรงข้ามกับ สวนสาธารณะนะครับ ตรงถนน ถนนอะไรวะจำไม่ได้เหมือนกัน อ่ะไป เป็นตลาดนัดที่เพิ่งเปิดใหม่ได้แค่เดือนเดียวนะครับ เปิดใหม่ได้แค่เดือนเดียว น่ากินนะน่ากินนะวาฟเฟิลนะคุณผู้ชม แล้วก็หมูสะเต๊ะครับผม หมูสะเต๊ะชุดละสี่สิบ หมูสะเต๊ะเตาถ่านซะด้วย
ได้เตาถ่านจ้า ลองชิมมาละห้าบาทเลยนะคะ
อืมนักศึกษา อุ๊ยโอ้โหนี่สะดุดตาครับพิซซ่าชิ้นละยี่สิบห้าบาท ชิ้นละยี่สิบห้าบาท มาพร้อมกับเลมอนโซดา ดองน้ำผึ้ง
บอกไม่กินใช่ไหม
โอ้โห
กินนะ
เดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวค่อยมา เดี๋ยวมาปิดท้ายอันนี้ครับท่านผู้ชม นี่ขนมถังทอง
เออ เดลี่มา
คือวันนี้แม่ค้าเยอะหน่อยก็เลยทำเป็นสองล็อก โอ้ เป็นไฟญี่ปุ่นครับแท่งยาว
ดูก่อนได้นะครับ แหนมนึ่งเลยครับ
ถูกใจวัยรุ่นนะครับห้าบาทครับซูชิบาร์ครับ
ปลาย่างไหมครับสี่สิบบาทเลยครับ
ปลาย่างต้มโค้งปลาย่างท่านผู้ชมสี่สิบบาทเอง ปลาหมึกไข่ครับ ปลาหมึกมะไข่สามไม้สี่สิบบาทนะฮะ ไก่ทอด เกาหลีครับ นี่ลูกชิ้นทำเองอ่าอันนี้อันนี้อร่อยจริง มาทีไรก็ อันนี้สองไม้ไม่ใส่น้ำจิ้มครับ อันนี้อร่อยจริงนะผู้ชมมานี่แม่ค้าเจ้าของร้าน ไม่ไม่ใส่น้ำจิ้มครับ ทำเองนะท่านผู้ชมลูกชิ้นสดนะครับอร่อยอร่อยครับ ครับ หอยดองอุ้ยแหมลมมาว่ะท่านผู้ชม บรรยากาศประมาณนี้เลยนะแต่มีลมว่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมเช็ดหน้ากล้องแป๊บนึง โอเคนะวันนี้มีเสื้อผ้าด้วยนะครับ อะไรเนี่ย น้ำเต้าหู้ใช่ไหม บัวลอยอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่น้ำเต้าหู้ครับบัวลอยไข่หวานนะผู้ชมเฮ้ยยี่สิบบาทเองโอ้โห ถูกด้วยนะ
ธรรมดาสิบบาทค่ะแต่ไข่สิบบาทค่ะ
ครับ บัวลอยไข่หวานนะ อันนี้อะไร ต้มแซ่บ ต้มแซ่บเครื่องในครับ ต้มแซ่บเครื่องในต้มแซ่บขาหมู ขนมบัวครับท่านผู้ชมหากินยากอยู่นะขนมบัว นี่ขาดไม่ได้เคยลูก ทุเรียนครับ ต้นฉำฉานี่มันให้ร่มเงาที่สุดยอดจริงนะ เย็นสบายนะท่านผู้ชม แมลงทอดครับกลิ่นเตะจมูกโคตร เบรกก่อนนะท่านผู้ชมดูผู้คนที่เข้ามาเที่ยวงานนะครับ สำหรับตลาดนัด รถไฟนะฮะโอ้โหแล้วดูท่านผู้ชมลมมาว่ะลมมาว่ะเฮ้ยรีบก่อนดีกว่าผมว่า รีบซื้อก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยวผมจะไปปิดท้ายด้วยขนมถังทองตรงนู้นนะท่านผู้ชมนะ ตรงนี้ผมเดินให้ไวก่อน ลมมาเว้ย ลมนี่เป็นอุปสรรคสุดๆเลยนะสำหรับแม่ค้าตลาดนัดนะ นะครับ ตลาดนั้นเปิดมาประมาณเดือนนึงนะโยมนะทั้งหมดสี่ครั้งนี่น่าจะเป็นครั้งที่ห้าที่หก ไม่แน่ใจ แล้วก็ผลตอบรับดีไหมดีมากนะครับเพราะว่าอยู่กลางเมืองนะครับ อยู่กลางเมืองผมยังไม่เคยไปถ่ายตลาดนัดเอ่อ หนองพะแลนะ เพราะว่าไกลเนาะผมอยู่ในเมือง ขี่ไปก็ไกล นี่ก็เลยอันนี้ตอบโจทย์เลยมันอยู่ใกล้นะอยู่ใกล้กว่าถนนคนเดินอีกอะ อยู่ตรงปั๊มปตทเลย แล้วก็บรรยากาศก็ดีนะครับบรรยากาศแบบว่ามินิมอล คนเยอะอยู่นะเห็นไหมนี่นี่เดือนที่สองเองนะคนยังเยอะเลย ถ้าเป็นสักปีหนึ่งคนรู้จักก็น่าจะเยอะกว่านี้แหละครับเนาะ ส่วนแม่ค้าพ่อค้าก็คุ้นๆหน้ากันหมดแหละครับเพราะว่าอุตรดิตถ์มันไม่ใช่เมืองใหญ่มันแคบๆนะครับ เราจะเห็นพ่อค้าแม่ค้าหน้าตาคุ้นๆกันนะครับ เอาละผมเดินมาท้ายตลาดแล้วนะสำหรับตลาด รถไฟนะครับ ปลาทูนึ่ง เดินมาถึงท้ายตลาดแล้วนะครับ นี่ไง น่าเสียดายมีอยู่เจ้าหนึ่งนะผู้ชม เขามาครั้งหนึ่งแล้วเขาหายไปเลยเป็นเป็นนี่ไข่นกกระทาชีส
ทอดใหม่ทอดกรอบนะครับ
อร่อยจริง
ร้อนนะจ๊ะ
นะครับไข่นกกระทาชีสอะ เล็กไก่อ้าวไก่ทอดไก่ทอดนะผู้ชม
ใหม่ๆครับ
ไก่ทอดครับขนมปัง หมูขนมปังหน้าหมู โอ้ยบรรยากาศดีเนาะท่านผู้ชมดูดิ เดี๋ยวผมเอาช็อตนี้แล้วกัน ช็อตนี้สวยนะ สวยดีครับ เลมอนครับ เลมอนโซดาเลมอนดองน้ำผึ้ง นะ แล้วก็ ต้มแซ่บ เนื้อนะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อโอ้โห กลิ่นนี่แบบสุดยอดนะ เตะจมูกโคตรเลยนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ดีเนาะ โอ้งานเป็นเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ ดูแล้วมันมีทำความเป็นธรรมชาติมีต้นไม้นะมีต้นฉำฉาหลายต้นมากเลยทำให้เรารู้สึกแบบเฮ้ยมันเป็นธรรมชาติดีนะท่านผู้ชมแม่ค้านี่ที่เนื้อที่ยังว่างเต็มเลยนะมีมาจับจองมาเป็นเจ้าของกันได้นะ นะท่านผู้ชมเฮ้ย อันนี้โดนอันนี้โดนท่านผู้ชม เอาอันนี้มีน้ำมันไหม สับละเอียด ได้ได้สับละเอียดเอาน้ำ อันนี้โดนน้องหมาเลยนี่ แป๊บนึงนะผู้ชมนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตถอยหลังมาหน่อย นี่บรรยากาศของงานนะแบบดีมากนะ ถ้าไม่มีฝนเนี่ยผมบอกเลยว่างานนี้ work ตลาดนัดนี้ work นะเพราะว่ามันมันแบบเดินชม สินค้าแล้วยังได้ธรรมชาติจาก ต้นฉำฉาใหญ่ ร้อยปีอีกด้วยนะเนี่ยต้นฉำฉาใหญ่ร้อยปีบริเวณนี้เป็นต้นฉำฉาใหญ่ร้อยปีนะประมาณห้าหกต้นเนาะ ยังคงสมบูรณ์แบบไว้นะครับยังไม่มีใครมาตัดมาทำลายนะครับ เมื่อไม่กี่วันมาเนี่ย มีการตัดต้นโพยักษ์กลางเมืองอุตรดิตถ์ไปแล้วนะครับโอ้โห ต้นโพยักษ์ก็หลายร้อยปีนะท่านผู้ชมนะตัดทิ้งนะตรงสถานีรถไฟเก่านะครับ ตรงหอนาฬิกาตัดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เฮี้ยนเตียนโล่งไปเลยนะครับ อันนี้ก็ยังคงต้นฉำฉาที่ใหญ่แล้วก็หลายต้นอยู่นะเป็น เป็นอะไรที่ดีมากสำหรับคนที่ชอบธรรมชาตินะแต่ถ้าใครไม่ชอบธรรมชาติก็ เออ มีด้วยเหรอว่าคนไม่ชอบธรรมชาติมีเหมือนกันนะครับไม่งั้นเขาจะตัดทิ้งทำไมครับ
ได้ค่ะ จ้า
เอาละได้มาแล้วสำหรับอาหารน้องหมา ต่อไปเป็นอาหารคน อาหารคน
กินไม่ได้ลูก มันจะอยู่ตรงนั้น
น้องอยากกินสายไหม ให้ฟรีๆ บรรยากาศเด้เดลมอ่อนๆนะผู้ชมไม่มีฝนนะ ชิวๆครับ เฮ้ย ท่านผู้ชม โหน่ากินอ่ะ ซี่โครงครับ เอ๊ยำหมูน้ำตก ใช่ ยำหมูน้ำตก เดินเลยมายังวะเนี่ย เหมือนผมจะเดินเลยมาแล้วเลย เวรละไม่เป็นไรเดี๋ยว โอ้โหได้บรรยากาศเปิดหมวก มีเพลงด้วย โอ้ ผมว่าผมเลยหมูน้ำตกมาวะ ตามไปเก็บงาน เจ้าไหนล่ะ เออ ผมเดินเลยหมูน้ำตกมาเดี๋ยวมัน มึนอยู่นะ เอ้าจริงดิ คือคือผมตั้งใจมาซื้อหมูน้ำตกนะ แต่ว่าผมเดินเลยไปแล้ว ไม่รู้อยู่ตรงไหน ไม่รู้จริงๆเลยนะ อยู่หน้างานหรือเปล่า ไม่ใช่โอ้โหต้องย้อนกลับไปอีกวะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมค่อยย้อนกลับไปนะครับ แต่ตอนนี้
มีถุงเล็กถุงใหญ่นะคะ ดูก่อนได้
เออผมต้องย้อนกลับไป
ฟองหนึ่ง
เอาฝอยทองสองอันจ้า นี่ท่านผู้ชม กรอบๆ
หอยแมงภู่สามห้าสามถุงร้อยนึ่งใหม่เลยจ้า ดูก่อนได้
เฮ้ยเขามีอันนั้นด้วยอะไรเขียวๆอ่ะเอาฝอย
หอยใบเตยจ้ะ
เอาใบเตยอันกับฝอยทองอันแล้วกันเนาะ กรอบๆท่านผู้ชม
หอยแมงภู่นึ่งใหม่เลยนะจ๊ะดูก่อนได้ค่ะ
นี่ครับจากเตาเลยนะท่านผู้ชม ตอนใหม่ๆจะกรอบมากท่านผู้ชม กรอบอร่อยฮะกรอบอร่อยขนมถังทองนะ อันละสิบบาทเองครับมีไส้นี่ด้วยหมูยอพริกเผา
ก่อนได้นะคะหอยแมงภู่สามห้าสามถุงร้อยนะคะ
อืม กรอบๆเลยนะครับ ร้อนๆมาอุดหนุนกันได้ครับที่ตลาดนัดรถไฟมีทุกวันอังคารนะผู้ชม ทุกวันอังคารแล้วก็ไปขายที่ไหนต่อครับเนี่ย
ตลาดห้าตอนเช้าคลองโพจ้ะ
อ๋อตลาดห้าตอนเช้าตลาดคลองโพอ๋อหาไม่ยาก
ค่ะ
หาไม่ยากครับผู้ชม เกือบจะทุกตลาดนัดเลยนะครับขนมถังทอง ไปเดี๋ยวผมไปซื้อนี่ก่อน อ่ายำ ยำอะไรวะ ยำไอ้นี่ เอ่อ ยำคอหมูย่าง คนเยอะนะ คนเยอะเป็นบ้าอ่ะนะท่านผู้ชมนะวันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับท่านผู้ชมนะ บายครับท่านผู้ชม อ่ะผมจะถ่ายบรรยากาศ
โหท่านผู้ชมผมกำลังถ่ายเสร็จกันจะกลับบ้านเลยครับฝนตกว่ะ
ตลาดนัดแห่งหนึ่งนะ ที่เปิดแล้วแบบคนกำลังเข้าเลยแต่ว่าฝนตก
แล้วมันไม่ใช่ตกเบานะครับตอนนี้มันเริ่มตกนิดๆใช่ไหมเดี๋ยวสักพักครับแม่งตกแบบเทกระจาดหาใหญ่เลยครับแบบตกหนักแบบหนักโคตรๆนะครับโอ้
ดูครับฝนตกฮะ ตกเมื่อกี้เลยดูดิ คนกำลังเข้าเลยนะเพราะว่ามันอยู่ในช่วงห้าโมงเย็น
น่าสงสารแม่ค้าพ่อค้ามากเลยนะครับ
หกโมงเนาะ แต่ฝนตกโอ้โหท่านผู้ชม
โคตรเซ็ง
นี่คือวิบากกรรมของพ่อค้าแม่ค้าแหละครับ โอ้ยอ๋อกำลังจะขาย ฝนมันตกเขาไม่ชมเอ้ยมันเป็นอย่างเงี้ย เนาะก็น่าเห็นใจนะครับสำหรับแม่ค้าพ่อค้า คนก็จะไปไหนคนก็หนีสิครับเพราะว่าตลาดนัดเขาไม่มีร่มให้นะฮะผู้ชมมันโล่งๆแต่ว่าน่าจะตกแป๊บเดียวนะแบบเนี้ย โอ้แต่ไม่ใช่เม็ดน้อยๆเม็ดมันเริ่มเทิ่มเลยดูนะท่านผู้ชม
แต่ว่ามันตกมาไม่นานหรอก
มันไม่ใช่เม็ดเล็กนะฮะเม็ดใหญ่นะแต่ดูแล้วจะตกแป๊บเดียวแหละเนาะ บรรยากาศ เต็มไปด้วยท้องฟ้าอันมืดมิด ดูดิครับ มันมาตกตอนนี้ แต่ก็ ผมคิดว่า คงตกไม่นานหรอกครับ โอ้โหแต่เม็ดใหญ่เอาเรื่องว่ะ ไปฮะท่านผู้ชมแล้วเจอกัน ถึงบ้านพอดี เละ โอ้โหดู ตกขนาดนี้ตลาดนัดจะไม่เหลืออะไรท่านผู้ชมเละอ่ะ แย่